สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่บริเวณร้าน อ่า โกดังสินค้าญี่ปุ่นนะฮะ ก็อันนี้ก็ได้กระเป๋ามาหนึ่งใบนะฮะ สวยอยู่นะฮะ ร้านนี้ก็จะตั้งอยู่ตรงบริเวณก็คือ อ่า นิสสันนะฮะ เลย เลยศูนย์นิสสันมาแล้วก็จะมีซอยเข้ามานะฮะ ก็มีสินค้าขายอยู่นะ เป็นสินค้าญี่ปุ่น เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สินค้าทั่วไปนะนี้ก็ได้กระเป๋ามาหนึ่งใบฮะ นี่ก็ไม่แพงฮะ สามร้อยกว่าบาทสวยเลยนะฮะ ใบนี้ มีใบเล็กแถมด้วยนะฮะ นะนาฬิกามือสองอะไรก็มีนะฮะ ที่นี่ก็มีขาย นะ พาไปดูรอบๆนิดหนึ่งนะสินค้าเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะฮะ เป็นนาฬิกา เป็นกระเป๋า เป็นรูปนะฮะ ก็จะมีถ้วยชามนะฮะ อันนี้กระเป๋าที่เราเลือกกันเมื่อกี้นะฮะ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีสินค้าเข้ามาใหม่อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวถามกับเจ้าของร้านนะฮะเอ๊ะ ผมลืมไปแล้วนะครับ มีสินค้าเข้ามาวันไหนนะฮะ ที่ว่า <laughs> ที่ว่ามีสินค้าเข้ามาใหม่วันไหนนะฮะ
อ่า
อันนี้ให้ให้เจ้าของร้านแนะนำนิดนึง
ของใหม่น่าจะเข้า ของใหม่น่าจะเข้าประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยค่ะเปิดตู้ใหม่ค่ะเดี๋ยวไงอัปเดตทางเพจอีกทีนึงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ถ้ามีอะไรก็แวะเวียนมาได้นะครับ อ่า จบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ